สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วมีเผามาแล้ว <laughs> มาพร้อมกับอากาศหนาว
โอ้
หนาวคักอีหลีครับพี่น้องครับนะครับ
ยมื้อนี้หนาวหนาวจนว่าลงถึงสิบองศาเนาะมื้อเช้านี่
หลายๆคนพี่น้องครับว่าแต่ละหม่องโพดลงมามีแต่ว่าหนาวคักหนาวคักหนาวคักในรอบปีว่าซั่นพี่น้อง
หนาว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  เบิ่งเอาโลดถอดใส่หยังแล้วก็แล้วเฮ็ดจั่งใดแล้วก็แล้ว
ปาดปานอยู่เมืองนอกพี่น้องเอ้ยใส่เกิบบูท
อืม ว่าสิใส่ถุงมือเอาถุงมือมาแล้วบัดคันใส่ถุงมือแล้วผัดบายหยังบ่ได้ว่ายน้ำบายหยังบ่ได้
ใส่เสื้อ
แต่ว่าอันบรรยากาศยามมื้อเช้าจั่งซี้เออมันอุ่นแล้ว มันอุ่นแล้วเลยพาพี่น้องหาเลาะเบิ่งซิเด้มื้อเช้าหนาวโพด ก็เลยว่าสิพาพี่น้องเขาไปเลาะเบิ่งกันสวนเฮานี่แหน่จักหน่อยหญ้าเฮ็ดกลับขึ้นมาหญ้าเฮ็ดแปลนเปลี่ยน
อืม เด้อ เด้ อื
ทันนี้แล้วนี่มามาย่างย่างย่าง
ม
เราสิปลูกอีหยังไว้แน่ซั่นเด้
ยากับยายติ
ยายกับนายคิม
อืมอืม ก่อนที่สิออกไป ทำกิจกรรมให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับพี่น้อง
แม่ พี่น้องเขาเลาะเบิ่ง
ว่าเฮาสิไปหาหยังมื้อนี้
ว่าสิฮอดบ่พุ่นน่ะเห็นบ่
นะครับ ว่านมาฮอดค่ำๆว่านก็ได้บ่ได้ไปหาหยังแต่ว่าได้ยินข่าวว่าพ่อใหญ่ไปใส่หนูอยู่ดอก
นี่
จะไปเบิ่งว่าพ่อใหญ่เราได้บ่ อืม
มันเด้อล่ะเราปลูกอีหยัง
โอ้บักพริกตัวนี้เอาเป็นดอกเอาคือเป็นดอกไว้แท้
เห็นบ่ อันเฮาไปเฮาไปจาก
เอา
<laughs> หม้องนี้ว่าสิปลูกบักพริกแต่กลับขึ้นมาบักพริกเป็นดอกแล้ว
อีหยังวะคือจังไปแค่อาทิตย์เดียวนึงไปอาทิตย์หนึง นะครับพี่น้องไปอาทิตย์เดียว
พระอาทิตย์นี่ติเฮาไปน่ะ
ไปไปอาทิตย์หนึงเขาไปวันจันทร์
อืม
เขาไปวันจันทร์ ก็กลับมาวันจันทร์
มื้อนี้
ก็กลับมาวันอาทิตย์แม่นบ่ฮึ
วันวันจันทร์
ว่าวันจันทร์กลับมาไปวันจันทร์กลับมาวันจันทร์
พระอาทิตย์ปานนั้นติคือจั่งคราวเดียวนึงไป
พอพอพออาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งพอดีนะครับพี่
อืมไอ้หล่ากลับมาวัน
อาทิตย์หนึ่ง
จันทร์เฮาไปเฮาไปวันอีหยังบ่เฮาไปวัน
วันจันทร์ เขาก็ไปวันจันทร์ล่ะ เขาไปวันจันทร์พอลูกกลับมาวันจันทร์ เขาไปวันจันทร์ วันจันทร์หรือวันอังคารนี่ละประมาณนี้ละ
ไปวันอังคาร
อืมอืมอืมพอ
เฮาไปวันอังคารบ่ได้ไปมื้อพ่อบักหลา
โอ้ป้าบักฮุง บักฮุงกับพ่อบักฮุงบาทนี่พี่น้องเอ้ยนะครับ
อื ม
อืม ทุกอย่างเริ่มโอ้โตกล้วยกับพ่อกล้วยบาทนี่พี่น้องนะครับโอ้บรรยากาศหนาวครับอีหลีเด้พี่น้องบนว่าหนาวธรรมดาเด้เย็นเมื่อคืนนี่ลม แล้วก็เย็นแห้งพร้อมนะครับ เย็นแห้งพร้อม
เนื้อดังเป็นทั่วแล้วนี่
อืม
เนื้อดังเป็นทั่วแล้ว
อืมอืมเช้านี้เขาสิได้หยังกิน
จังว่า
โอ้เช้านี้สิได้หยังกินเอาเหยียบเบี้ยบักคุ้มบักกะ
เหยียบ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 มันหนาวเฮ็ดหยังก็บ่ถึกแล้วล่ะ
อืม อืมป้าบักฮุงก็กำลัง
หนาวแฮง
กากซากขึ้นอยู่พี่น้องบาดนี้
ทอดให้ อันทอดบักฮุง
อืม
อืม
โอ้มึงแม่ ถึง ป้าต้นนี้แล้วต้นนี้แห้งน้อยเงาครับแม่
บักฮุงอีหยัง
จังหวะพันหยัง
พันอีหยังคือพันโพดแท้
อืมแขกลำแขกลำ <laughs> พันแขกลำนะครับพี่น้อง ช่วย
โอ้นี่เจ้าเจ้าเอิ้นพันจากดำติ
จังหวะวะบ่แขกดำกับแขกเขียวล่ะขันดีเป็นแนวนี่
<laughs> เออ
อืม นี่ครับ
ว่าหยังเบิ่งพ่อใหญ่ได้หนูบ่
อืมโอ้โอ้ไปถามข่าวพ่อใหญ่พ่อใหญ่ได้หนูบ่นะครับพี่น้องไปพาพี่น้องครับไปถามข่าวเบิ่งพ่อใหญ่พ่อใหญ่ได้หนูบ่ นะครับก่อนที่สิไป ทำธุรกรรมเฮ็ดกิจกรรมให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันนะครับมาบ้านแพงแล้วนะครับว่ามีผู้ใดอยู่นี่เนี่ย นะครับ
เบ็ดนี่
ฮะ อืม
มันก็เป็นแต่ ใช้เบ็ด หาใช้เบ็ดนะไหม
อืม
<laughs> ใช้เบ็ดใส่ใช้เบ็ดที่สาเจ้าของ
อืม โอ้โอ้
ไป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 มามามา หนาวหลายก็บ่จะไปใส่
โอ้เย็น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 จนเราบ่จะเฮ็ดหยังบ่ล่ะพี่น้องนะครับไปถามข่าวพ่อใหญ่พ่อใหญ่ได้บ่หนูนะครับ
เอา ผู้ใดเห็นล้อมเสียงไว้นี่
ใช่ เอาคือดีแท้ <laughs> โอ้ยกระท่อมน้อยมีหอดล้อมเฟี้ยงบาดนี่
ปาดโอ้ บ่ได้บรรยากาศ
อืม ได้บรรยากาศได้บรรยากาศนะครับพี่น้อง
อิหยังก็พระเอกนางเอกแลนอ้อม แลน
<laughs>
พระเอกนางเอกแลนอ้อมมันล้อมเฟียงแล้วก็ยอกัน
เออ
เออหนังโบราณหนังเก่าอยู่ข้างกระท่อมน้อยแลนอ้อมกันยอกันนี่
อืม อืม เก็บ
<laughs>
เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเขาได้เบิ่งกันช่วงหน้าหนาวนะครับพี่น้อง
ให้เก็บบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องเบิ่งซื้อดอกมา
นะครับหนาวหนาวแห้งแล้วตอนนี้นะครับ
มามาเดิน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 
พอท่านได้ไปถามเขาตาแหลมอยู่ตาแหลมได้บ่เนาะป่านี่เนาะตาแหลมได้หาป่าบ่เนาะ
เป็นจังไดเนาะสองเฒ่า
ผู้เฒ่านี่ <laughs> ไปไปเบิ่งพ่อใหญ่ได้หนูบ่พี่น้องนะครับ
ผู้ให้อีผู้ห้อง
มาละพี่น้อง <coughs> โอ้ยเบิ่งก็ได้ก็ได้ใส่เสื้อไหมส่งไหมกัน หนาว หนาวบ่ไหม งัวอีไหม <laughs> อากาศเย็นน้ำก็บ่อยากกินงัวก็ได้ โอ้ยกาแฟจะเลี้ยงงัว
เฮ้ เฮ้โอ้ยไอ้นู่นดิ
โอ้ยกาแฟเลี้ยงงัวป่ะเธอ
โอ้ ยว่าเว้ย
เออมันเลี้ยงงัวมันเลี้ยงงัว <laughs> เอา อืม ขึ้นได้เร็วเนี่ยตาเวนเอ้ยข่อยห่อข่อยข่อยหนาวขึ้นได้เร็วเนี่ย
จริงแต่เว้น
เอาฟิงตาเวน <laughs> ฟิงตาเวนนะครับ เอาเขาได้ยินข่าวว่าพ่อใหญ่ได้หนูติแม่
แม่น
โอ้เอามาเบิ่งดูเป็นไดได้กี่ตัวไล่กี่ตัว
ได้สามตัว
อืม โอ้
โอ้โอ้
ได้สามตัวห้องกู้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 
คู่คนพร้อม
เออโอ้โธ
คู่คนพร้อม โอ่้
ดิสามตัวเออน่าจะของผู้เฝ้าอ่ะ
โอ้
ว่าได้สามตัวพี่น้อง
อืม
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ได้สามตัวโอ้ขายเป็นผมใส่ต้องได้ต้องได้ตัวหนึ่งนี่นี่
อืม
คิดว่าดอกว่า
โอ้โห
ย่างท่อนแล้วนี่เนาะ
ตัวนี้ใหญ่
ตัวนี้ใหญ่โอ้ โอ้โอ้หนูหนูมันคักแล้วพี่น้องอากาศหนาวหนาวสิ
แม่น
อยู่อยู่นี่สามตัวตัวเก่าหมู่บ้านอีกตัวหนึ่งได้อยู่พี่
อืม
ว่ามันเห็นอยู่ตัวนี้ตัวหนึ่งอยู่นี่แหละพี่น้องนี่ครับ นี่ตัวหนึ่ง
มันบ่อยู่หันมือบ้านนั่น
แม่แม่แม่นี่นี่นี่ นี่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 
นั่นตัวหนึ่ง
นี่ตัวหนึ่งเป็นสี่ตัว โอ้ เป็นตาย่างแซ่บจ้ะ
อย่าง
อากาศหนาวหนาวเนี่ยนี่ย่างยังมือแรงนั่งดังไฟฝิงเนาะ
นกอย่าง
อืม ลกขนไว้แล้วก็เอือบไว้มักไว้ให้บักตี้ลกก็ได้มานั่งเฝ้านี่ด้วยนะบอกมันหนาว
โอ้ยโอ้ยบักคำมึงเอ้ยสั่นดุดๆอยู่
หนาวบักตี้ก็หนาวบักตี้ เอาหอยไว้มันสิกัดคัดนี่ อืมเอาคือเห็นเก็บผักขี้เหล็กมาอยู่
เก็บแกงไว้กินเล็ก
จักแล้วก็
เก็บ
เก็บมาไปแต่ละไปเลาะเล่นก็ได้พัน
เป็นหยังกะเลาะมาซื่อๆ
แม่เก็บมาอยู่ในถุง
เจ้ โอ้
บ่แม่นมันเหี่ยว
ว่าจะไปต้มพุ่นนะ
เจ้สิไปต้มมันเจ้
บ่แม่นมันเหี่ยวเบิดมันแห้งแม่
อืมอิหยังแม่
ผักขี้เหล็ก
โอ้เอาไปใช้การใช้ได้หลายปานใด เอาไปต้มเอาไปต้มพุ่นก็ได้
ว้ายมันสิต้มได้บ่ล่ะ
ใช่
มันถือลมแม่ลืมบ่
โอ้ยได้ยี่ดอก ได้ยี่ดอก อืมนะครับพี่น้องเอาเช้านี่หนาวแห้งนะครับพี่น้องพาพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศหนาหนาวนะครับคิดว่าเป็นมื้อเนี่ยเป็นมื้อที่หนาวที่สุดเลยในรอบปี
ว้ายสองสามมื้อ
คัน สองสามมื้อให้กันหนาวกันดิแม่ อืมเมื่อคืนนี้ผมก็บ่หนาวปานใดได้เพราะผมเอาผ้าแอมกระท่อม
เออ
<laughs> แต่ไม่ใช่พ่อนอนข้างเฮ็ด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 อยู่มันหนาวเพิ่นน่ะ
จะแม่ซุ้มนี่ให้งัว
อืมงัวบ่เอาไปเลี้ยงแต่มื้อนี้แม่
จักสิเอาไปเลี้ยงบ่บ่
อืมเอามันไว้นี่ล่ะซั่นน่ะมันไม่สบาย
งัวมันหนาว
พ่อ พ่อไปยังซั่นแม่
ไปเอาหญ้า
โอ้พ่อใหญ่ไปเอาหญ้าอืมพ่อใหญ่ไปเอาหญ้าไม่งัวอยู่นะครับพี่น้อง ครับโอ้ยบรรยากาศกำลังเริ่มสิร่มอีกแล้วพี่น้อง ไม่ไม่เริ่มติ้งอีกแล้ว ฮะ เอา เอาทิ่มไหนยังมา ใส่ใส่ใส่
ได้ขี้หลีดได้
ว้าจิรีก็ตักแตนโอ้สั้นๆลงโอ้ทอดทอดทอด
อืม
ทอดทอดทอด
ได้แมงมันนี่ตัว
โอ้แมงมันก็ได้พี่น้อง
ทั้งอัน
อืม
บ้านก็ทอดได้จาน
เด้อ โอ้คักปันหยังละบาดนี้ แม่นแม่นแมงมันนี่แม่นเฟี้ยงอยู่นี่นี่
ป่นหน่อยป่นกบ
กบอยู่ไสแม่ เอ้า กบเจ้าเหิง
มันเอาหญ้าใส่ป่น
กบเจ้าเหิงแม่
กบพอได้ มาเที่ยละตัวสองตัว
อืมกบเขาคอนโดพ่อใหญ่ เขารอบใหญ่โบ ครับพี่น้อง ว่าสิบ่ได้ไปใส่กบใส่ติ่มมื้อแลงแม่ ให้พี่น้องครับเบิ่งคือมีเหยื่อบ่แม่ เหยื่อบ่มี
หาเงี้ยยาก
ห่วย หาเหยื่อยาก
หาเงี้ยยาก
<laughs> หาเหยื่อยาก
อย่างเดียวคือไป เขาติดดังหาเงี้ยมาท่านล่ะจังสิได้ไป เขาติดดัง
โอ้ยแต่นี่ก็ปีกับเปียดอยู่ ปากกัดเอาเบิดมันก็เลี้ยวเวียกล้นแล้ว อืม โอ้ถือไฟ ถือไฟดิจิเอาเขาบ่พอใช้แล้วติแม่ อืม อืมอืมอืมโอ้พ่อใช้แล้วพี่น้องพ่อใช้แล้ว นะครับโอ้ยกบมีแต่ขัวตอนนี้ขัวใส่บกบวบตอนนั้นแซ่บ บอกกบใส่บกบวบแซ่บอยู่เด้ นะพี่น้อง
บวบมาแต่ไสคือหาแนว มันบ่มี
ซื้อซื้อตัวเนาะ
คือหาแนวมันมีอยู่นี่ได้ไหม
มันบ่มีแล้วอยู่นี่มีแต่บกฮวงนั่นแหละมันขัวบ่เป็นเขาแต่ก็ขัวใส่ดอกแค่เท่านั้นตัว
ขัวใส่
ผักดังขมติ
ผักขมนี่
อืมขัวผักดังพี่น้อง
แนวมันมีนี่
อืมอืมอืมเอากระบอกหัวจักแล้ว คันคิดว่าคิดว่าจั่งซั้นก็มีแต่สิขัวใส่อันบักบวบเท่านั้นบ่น้องกบมาแต่ทางอุบล
ฮะ อุบล
<laughs>
เนาะ ไป
อืม
ขัวใส่นี่ใส่ผักอีหลอกอีเลิศใส่หยังไปซั่นตัว
อื
แต่มันมี
ม อืมครับโอ้ยคืออายไฟแล้วมีแฮงขนาดเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> หนาวแฮงบ้านเฮานะครับหนาวหนาว
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เขาข้างไฟกัน
คันคันคันให้ คันให้ประเมินแล้ววันมื้อนี้ล่ะเป็นมื้อที่หนาวแฮงกว่าหมู่
อืมเดี๋ยวข้างไฟจะค้ำก่อน
นะครับ บ่เฮ้ยว่าสิไปอาบน้ำซั่นเด้
นี่แบบรวดเดี๋ยวเขาจะไป
<laughs>
ถ่ายคลิปให้
โอ้ย <laughs> สิว่าซักซะตินะครับเอ้าหันขออนุญาตบาดคำพี่น้องเฮาเฮ็ดกับข้าว
แม่
กินก่อนที่สิไปเฮ็ดแนวใหม่
กิจกรรมใหม่
แม่น
ถ้าพี่น้องเฮารอเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าซื่อๆดอก
แม่นแม่นเราบรรยากาศมาถามข่าวพ่อใหญ่พ่อใหญ่ได้หนูอยู่
แม่นถามข่าวพ่อใหญ่ได้หนู
อื
โอ้แต่อ่อนซ้อนเนาะ
ม แม่นแม่นนะครับ
โอ้แต่ว่าเจ้าของนั่น หดแต่อยู่ในผ้าห่ม
มันมาค่ำเมื่อวานมาค่ำมาค่ำได้ได้บ่ได้ไปเฮ็ดหยังนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะเลาะเบิ่ง พาพี่น้องเฮาไปใส่เบ็ดอยู่ดอกมันท่านมีเหยื่ออยู่เดี๋ยวไปหาเหยื่อก่อนนะครับพี่น้องเอ้าคลิปนี้เฮาซ้ำนี่นะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ สุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู้ขู่สู้คนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บโชคหมานลำๆรวยๆอากาศหนาวแล้วรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเฮานะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ